ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง MixtyX นะครับ วันนี้เรามาเล่นตัวจูไนเปอร์นะครับ เป็นAttacker นะครับที่เล่นยากที่สุดในตอนนี้นะ เพราะว่า ตัวเขานะค่อนข้างบางมากนะครับ แล้วก็ เวลา skill หนีของเขามีแค่ Shadow Sneak นะครับที่สามารถจะพอ หนีได้นะ แต่ว่าตัว Shadow Sneak เราก็มันจำเป็นที่จะต้องเอามาลดเกราะฝั่งตรงข้ามใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นตัวจูไนเปอร์ก็เลยไม่ค่อยมี skill ที่จะหนีเยอะนะครับ คือถ้าเราใช้ Shadow Sneak ปุ๊บ แล้วเราโดน slow นิดนึงอ่ะมันก็หลุดเลยนะครับ แล้ววันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นกันนะครับว่าตัวจูไนเปอร์นะครับมีวิธีการเล่นในการอย่างไรในตอนนี้นะครับ เริ่มแรกนะครับเราก็จะไปดูที่ skill นะครับ skill ผมจะใช้เป็นRazor Leaf นะครับ ก็ Shadow Sneak นะครับ Razor Leaf นะครับ Razor Leaf เอามา ทำให้เราโจมตีเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็โจมตีแรงขึ้นนะ แถมเมื่อตอนอัปเกรดเป็น Plus เนี่ยเราจะได้โจมตีเป็น เปอร์เซ็นต์ HP นะครับ ยิ่งเลือดเยอะก็จะยิ่งตีแรงนะครับ แล้วก็ skill Shadow Sneak นะครับ เอามาไว้ ส่วนใหญ่จะมาไว้หนีนะครับ ผมไม่ได้เอามาไว้ลดเกราะอะไร แต่ถ้าเราเห็นว่าตัวนั้นเราจะฆ่าได้ใช่ไหม เขาไม่มี damage พอที่จะฆ่าเราเนี่ย เราก็ใช้ Shadow Sneak ได้นะครับ แต่ถ้าเราไปเจอพวก Speedster หรือว่า All Rounder ที่มันแบบ หนาๆแรงๆเนี่ย เราก็ เอาไว้หนีนะครับ ต่อไปเราไปดูที่ item นะครับ ไอเทมผมจะใส่เป็น Muscle Band Scope Lens แล้วก็ Focus Band นะครับ Muscle Band นะครับ passive ของมันก็คล้ายๆกับตัว skill ของ Razor Leaf นะครับ คือเมื่อศัตรูเลือดเยอะนะครับ ก็จะตีแรงขึ้นนะ ส่วนตัว Scope Lens นะครับ คือบวกอัตรา critical แล้วก็ทำให้คริแรงขึ้นนะครับ เพราะว่าตัวจูไนเปอร์เนี่ย มีอัตรา critical ที่เยอะที่สุดในเกมนะครับ แต่ไม่ได้บอกว่าแรงที่สุดในเกมนะครับ แต่แค่เยอะเฉยๆนะครับ เพราะว่า ตัวเขาโจมตีถี่มากนะครับ ตีเร็วที่สุดในเกมนั่นแหละครับ ส่วนชิ้นที่3นะครับ ใครจะใส่เป็น Focus Band หรือว่า Buddy Barrier ก็ได้นะครับ แต่ผมจะใส่เป็น Focus Band นะ เพราะว่าเวลาเราใช้อยู่ใน Move เนี่ย เรา มักจะไม่ค่อยได้ผลจาก Buddy Barrier เท่าไหร่นะครับ เพราะเวลาเราใช้ปุ๊บ ส่วนใหญ่เราจะใช้จากวงนอกนะครับ เราไม่ค่อยได้ใช้ตอนที่โจนตัวเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าเราใช้ตอนโจนตัวเนี่ย เหมือนเราเสีย ulti ฟรีนะครับ เพราะว่าศัตรูก็จะไปหลบอยู่ข้างหลังเราหลัง skill นะครับ ทำให้เราโจมตีไม่โดน แล้วก็ ทำให้เราเป็นเป้านิ่งนะครับ ผมก็เลยเอา Focus Band มาแทนนะครับ ทำให้เราเลือดเด้งนิดนึงนะครับ เวลาเราเจอฝั่งตรงข้ามเนี่ย คือเอาเลือดมาอย่างไงจูไนเปอร์อ่ะมันก็ตายอยู่แล้วครับ เราหนีไม่ได้อยู่แล้ว เอานี้มาเผื่อเราแบบมีเลือดเด้งตอนที่แบบ เขากำลังไล่ใช่ไหมครับ แล้วเราก็ได้ skill Shadow Sneak พอดี เราก็จะหนีทันนะครับทำให้เราตายยากขึ้นนะครับ โอเคครับ ทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวจูไนเปอร์นะครับ ทั้งไอเทมแล้วก็ skill นะครับ ต่อไปเราก็จะไปดูภายใน gameplay นะครับ ว่าผมมีเทคนิคแล้วก็วิธีการเล่นอย่างไรนะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับในคลิปนี้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมคลิปกันได้เลยครับ โอเคครับก็สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเกมนะครับ วันนี้เรามาเล่นตัวจูไนเปอร์นะครับ เป็น attacker ที่เล่นค่อนข้างยากนะครับ สำหรับใครที่เป็นมือใหม่หัดเล่นเกมนี้นะครับ จะเล่น attacker ตัวนี้ก็ คิดแล้วคิดอีกนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวที่ค่อนข้างพึ่ง ทีมค่อนข้างสูงนะครับ และตอนนี้เรามากับลิซาดอนนะครับ หรือว่าน้องฮิโตคังเงะนะครับ นั่นคือเราต้องนึกไว้ที่เสมอนะครับ ว่า คนที่มากับเลนเราช่วยเราไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะไม่ค่อยช่วยเขาบ่อยนะ เพราะการที่เราไปช่วยเขานะครับ เราจะเสียเวลาฟาร์มแล้วเราก็ อาจจะตายเองได้นะครับ ตัวฮิโตคังเงะเองก็ต้องรู้นะครับว่าจูไนเปอร์มันไม่มี skill ที่จะช่วยอยู่แล้วครับ ก็ฟาร์มไปนะครับ ตัวนี้ถ้าเรายังเวลไม่7เนี่ย คือเล่นไม่ได้นะครับ เพราะมันยิงเบามากนะครับ stat damage เขาเนี่ยเอาไปแย่งป่าตัวเองซะละ ข้างบนชุดไป9นะครับ เมื่อกี้สกอร์มันขึ้นตรงกำแพงนะ ผมก็ไม่ค่อยอยากไปช่วยนะครับ เพราะว่า คือถ้าผมไปช่วยตรงนู้นเนี่ย ผมจะไม่มี skill หนีกลับนะครับ ผมก็ต้องเสีย eject แน่นอน นะพ่นไฟลาดด้วย พยายามเอา skill เลฟเอ็ด last shot นะครับพวก creep ต้องใช้ไกลๆนะครับ ถ้าเรายิ่งใช้ไกล skill พวกนี้ก็จะแรงขึ้นนะครับ พยายามเก็บ creep ทุกตัวนะครับ ที่อยู่ใน map นะ ได้หรือเปล่าตัวนั้นไม่ได้นะครับ อันนี้เขาไปยึกยักยึกยักตรงนั้นนี่โดนตอดฟรีนะครับเนี่ย เซราล่ามานะครับ แต่ต้องให้เขาเข้าก่อนนะ เขาเข้าไปลึกไปหรือเปล่าวะ คือตัวเราอะถ้ายังไม่เวล7นี่คือไม่มี skill จะพอไปช่วยอะไรเลยนะครับ อันนั้นเขาเข้าไปเองนะครับ คือการที่เขามา gank ล่างเขาต้องรู้ว่าอย่างหนึ่งนะครับ ว่าทีมเราไม่มีซีซีนะ เลนล่าง2ตัวนี้ไม่มีซีซีที่จะไปช่วยเลยนะครับ damage ก็ late game ด้วยนะครับ ตัวเราแล้วก็ลิซาดอนนะ เพราะลิซาดอนแรกๆพ่นต่อเนื่องก็จริงนะครับ แต่พ่นเบามาก รู้สึกว่าอามาโจจะอยู่ในพุ่มนี้นะครับ พุ่มด้านขวาเรา มีคนอยู่ตรงนั้นนะครับ เขาน่าจะรอดักแก๊งผมหรือเปล่านะ แต่ผมไม่ไปหรอก นั่นไงเขาอยู่ในนี้ นั่นไงว่าแล้วต้องอยู่ในนี้ ไหมเขาจ้องจะฆ่าผม เพราะผมตายง่ายไง เล่นสโคปโฟกัสแบนเด้งเลย ก็พยายามจะชูด ให้ได้มากที่สุดนะครับ พยายามจะขัดให้มากที่สุดนะครับ ได้แค่นี้นะครับ อามาโจมันแรงอยู่แล้วครับ คือหลายคนอาจจะมองว่า stat มันพอๆกับ เอสเบิร์นใช่ไหมแต่ เอสเบิร์นมันมี skill หนีครับ มันเลยตายยากกว่า แล้วเขาก็ตายแล้วนะ ผมอาจจะต้องหนีด้วยหรือเปล่า ก็ได้ด้วย ไปแล้วจ้า สู้ไม่ได้นะครับ แรกๆนี่เราไม่ต้องไปสู้เลยครับ โอ้เซราล่ามานะครับ ผมจะเอา แอสโทนิกสโลเขาอยู่แล้ว กลับไปก่อนนะครับ เวล7แล้วครับ อัพเป็นเลเซอร์ลิฟนะครับ ยิงศัตรูก่อนนะครับ ก่อนจะเปิด เห็นไหมครับ เขาไม่ยิงศัตรูก่อนเขาก็เลยตายนะครับ เวลาจะเปิด object นะครับ ถ้ามีศัตรูมาป้วนเปี้ยนอย่างเงี้ยแล้วเราอยู่เยอะกว่าเนี่ยเรา ตีเข้าไปเลยครับ อันนี้เราน่าจะฆ่าเขาได้นะ เพราะผมลดเกาะให้แล้ว skill Shadow Sneak ไม่ใช่ดิ skill ธนูของตัวจูไนเปอร์นะผมว่ามันเบามากนะ คือโดนดอกเดียวแล้วก็ cooldown 9 วินะครับ ซึ่งความแรงนี่ต่างกับตัว Solar Beam ของตัว ไอ้นี่อะไรนะ ชื่อ ฟูจิกิบานานะครับ Solar Beam แรงกว่าเยอะนะครับ เหมือนเล่นบนจะต้องไปช่วยนะครับ ให้ลิซาดอนเขาเฝ้าไปนะ อยู่ในมูฟเราพยายามใช้จากระยะไกลนะครับ ไม่งั้นเราจะโดนเป็นเป้าแน่นอน มันพุ่งมาหาเราเลยนะ ตายไปหนึ่งนะครับ โอ้โหโอ้โห เด้งไปเหรอ เด้งทันด้วยวะ เซราล่าตายเองหรือเปล่า ตายเอง โอ้โหยังมี stun อีก Shadow Sneak cooldown ไม่ทันครับ ถ้า cooldown ทันเขาน่าจะตาย แต่ว่ามัน5นาทีนะครับ เขามี jump pad โดดมานะ กี้เราฆ่าเขาได้แต่เรากันป้อมไม่ได้นะครับ จูไนเปอร์นะครับ เป็นตัวที่ damage สูงจริงนะ ถ้าได้เล่นอะแต่ว่าเป็นตัวที่ทำคะแนนยากมากนะครับ อันนี้เราต้องอยู่แผงหลังอย่างเดียวนะครับ ขอ ulti ทำไมวะนะ ulti ไปชูเหรอ อันนี้เขาจะเอาใช่ไหมครับเนี่ย น่าจะช่วยเขาได้อยู่นะ ulti ไปแล้ววะ ลุมได้ปะเนี่ย โอ้โห มันตายยากนะ ยังไม่ตายด้วย ตายเปล่าเซราล่าเนี่ย ตายไปอีก2นะครับ น่าจะฆ่าเขาได้นะ โอเค ตัวนี้เราจะไม่เอานะครับ เพราะตอนนี้เลือดเราเหลือแค่ครึ่งหลอดนะ เรามี Focus Band ก็จริงนะครับ แต่ว่าเราอาจจะตายได้ เพราะ skill ซาไนให้มันแรงแรงมากนะ ผมว่าเขาอาจจะเล็งล่างหรือเปล่า ข้างบนไม่น่ามีใครกันทันนะเนี่ย ปูมากันไม่ทันนะครับ ดีแล้วลงมาก่อน ulti เลย โดนใครตายบ้าง โดน support ตายนะครับ ตัวจูไนเปอร์มันเล่นยากอีกอย่างตรงที่เงื่อนไขมันนะครับ คือเราต้องอยู่ไกลๆจากตัวโปเกมอนฝั่งตรงข้ามนะครับ เราถึงจะยิงแรงขึ้นนะ ก็เลยทำให้เล่นยากนะครับ เพราะว่าแค่เรายิงเนี่ย แค่ขนาดคลิปมันก็เดินมาหาเราแล้วนะ คือเรายิงหลายนัดมากเลยแต่ สมมติเอ็กซ์เปอร์นี่ ปา Pyro Ball มาทีเดียวเราเกือบตายนะครับ ผมจะเก็บเกรด ultimate ให้เต็มนะครับ พยายามจะเก็บให้เต็มก่อนที่ตัวฟรีเซอร์จะเกิดนะ ไม่รู้ว่าเขาจะแอบมาชูดกันหรือเปล่านะ เขายังไม่เปิดฟรีเซอร์กันใช่ไหมเนี่ย ฝั่งตรงข้ามเปิดนะครับ เซราล่าต้องเข้าก่อนนะครับ ให้เราเข้าก่อนนี่เราตายแน่นอนนะ อันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่ทัน ฆ่าได้ฆ่าได้ โฟกัสแบนเรายังอยู่นะครับ เราสู้ support แล้วเนี่ยเลือดน้อยกว่า สู้ได้หรือเปล่าเนี่ย มี Shadow Sneak โอเค น่าจะได้การช่วยเหลือจากตัวฟรีเซอร์นะครับ ผมจะเข้าไปชูทันหรือเปล่า ผมว่าชูเสร็จแล้วผมก็น่าจะ เรียบร้อย เขาเลือกที่จะมาหยุดผมด้วยแหละ และบ้านเขาก็บึ้มบั้ม สไนหยุดไม่ได้นะครับสไนมีแต่ damage นะครับแต่ CC มีแค่ Moonblast skill เดียวนะครับ จูไนเปอร์ตายครับ ให้ลิซาดอนไม่ใช้ skill มันก็ตายครับถ้าโดนประชิดตัวได้เนี่ย และเล่นเป็นสาย Spirit Shackle เลยนะ เล็งไม่โดนก็คือตายเองนะครับ บนนะครับ เขากดยอมแพ้ไปแล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับระหว่าง ไม่ใช่ระหว่างเป็นไงบ้างครับเราสำหรับตัวจูไนเปอร์นะครับ ก็เป็นตัวที่ค่อนข้างเล่นยากนะครับ แล้วเขาก็ยังไม่มีการ buff อะไรทั้งนั้นนะครับ เขาไม่น่า buff อะไรได้นะครับเพราะว่า skill หนีมันไม่ค่อยมีอยู่แล้ว ต้อง rework อะผมว่า แต่ก็น่าจะยากนะครับ ถ้าใครชอบตัวนี้ก็ต้องอดทนเล่นไปนะครับมันเล่นยากนิดนึงแต่ก็เล่นได้นะครับ ไม่นิดนะเล่นยากมากนะครับ สังเกตว่าผมไม่พยายามเข้า fight ก่อนเลยนะ damage มันเยอะนะครับแต่ว่า เราจะเข้า fight ไม่ได้เลย คือเมื่อกี้ถ้าผมไม่ได้ไป shoot 100ก็คือผมไม่ได้สกอร์นะ ถ้าเราเข้าไปนัวเขาใน วงโกเมื่อไหร่เนี่ยคือตายเองนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัวจูไนเปอร์นะครับ ลองเอาไปเล่นกันได้นะครับ โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับคลิปหน้าเป็นตัวอะไรก็อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ